สวัสดีเจ้า วันนี้จะเก็บใบมะกรูดไปใส่แก๋งอ่อมจิ๊นงัวนะเจ้า เก็บใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งหลังบ้านเฮานี่แหละเจ้า เก็บผักเสร็จเรียบร้อย ไปดูแม่เตรียมวัตถุดิบกั๋นเลยนะเจ้า วัตถุดิบวันนี้ก็มีจิ๊นงัวเนาะ ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดนะเจ้า แล้วก็พริกแก๋งเมืองนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเนื้องัวนะเจ้า มาหั่น มาซอยเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีคำเนาะ หั่นเนื้อเรียบร้อยย้ายไปหน้าเตาเลยนะเจ้า ตั้งกระทะเนาะ ใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า โขลกกระเทียมลงไปเจียวเลยนะเจ้า เจียวกระเทียมหอมดีแล้วก็เอาพริกแก๋งลงไปคั่วเนาะ อันนี้เป๋นพริกแก๋งเหนือ พริกแก๋งเมืองนะเจ้า พริกแก๋งเฮาปั่นเองเนาะ คั่วพริกแก๋งหอมได้ที่แล้วก็เอาเนื้อลงไปผัดนะเจ้า เนื้อดิบเนาะ ต้องผัดต้องรวนเมินๆ หน้อยนะเจ้า จ๋นคั่วจ๋นหอมนะเจ้า หอมดีแล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวเล็กน้อยนะเจ้า ชูรสนิดหน่อยนะเจ้า เพิ่มรสชาติเนาะ มาคั่วสักกำนึ่ง เฮาก็จะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ใส่นักเลยเนอะ แก๋งเมินๆ นะเจ้า ตามด้วยเพี้ยนะเจ้า แล้วก็เลือดนะเจ้า เป๋นเลือดสดเนาะ ใส่นักนี่มันจะข้นเกินไปนะ ใส่พอดีพอดีนะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้เลยนะเจ้า มาเตรียมเครื่องแก๋งอย่างอื่นเนาะ เอาข่ามาฟักนะเจ้า นี่ข่าบ่อ่อนบ่แก่นะเจ้า ตามด้วยตะไคร้นะเจ้า แล้วก็รากผักชีเนาะ แก๋งอ่อมนี่ต้องใส่แบบไอ้รากผักชีตวยนะเจ้า จะหอมๆ เนาะ ใส่หม้อลงไปเลยนะเจ้า เฮาก็ตั้งหม้อทิ้งไว้เลย เติมเกลือนิดหน่อยนะเจ้า ต้มรอจ๋นแก๋งเปื่อยก่อนเนอะเจ้า แก๋งเนื้อต้องแก๋งเมินๆ เนาะ ระหว่างรอแก๋งเนื้อเปื่อยก็มาหั่นผักชีฝรั่งนะเจ้า ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบมะกรูดนะเจ้า เตรียมไว้ก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวแก๋งสุกเฮาค่อยไปใส่นะเจ้า อันนี้เนื้อเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติเนาะ จางหยังใส่ลงไปนะเจ้า จางเกลือใส่เกลือเนาะ จางผงนัวก็ใส่ผงนัวนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังแล้ว ก็ใส่ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดเลยนะเจ้า อันนี้เพิ่มความหอมดับความคาวนะเจ้า มาคลุกเคล้าคนให้เข้ากั๋นก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แก๋งอ่อมเมืองเมืองเนาะ ใส่พริกแก๋งเมืองเฮานะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แก๋งเมืองเฮาแก๋งง่ายเนาะ เครื่องแก๋งบ่เยอะนะเจ้า ใผมักใผชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า แก๋งอ่อมจิ๊นงัวหอมๆ พร้อมเสิร์ฟนะเจ้า ขมอ่อมหล่อมนะ ใส่เพี้ยนะเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า